รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พวงมาลัยที่คนไทยนำมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่เราเคารพนับถือนะครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ
ครับสำหรับพวงมาลัยในแต่ละพวง เขาใช้วิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าวัดศรีสวัสดิ์นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ว่าจะเห็นแผงขายพวงมาลัยอยู่นะครับเราลองไปถามคุณยายเจ้าของแผงกันดูนะครับมาครับ
นี่ครับ ไปครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แผงดอกไม้ธนากรดอกไม้สดนะครับ
ครับสำหรับแผงนี้เป็นแผงของคุณยายอึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปถามคุณยายเลยครับ
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายครับ พวงมาลัยที่คุณยายทำคุณยายทำเองหรือรับมาครับ
รับมาค่ะ
แล้วคุณยายขายพวงละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ แล้วแต่ราคาค่ะ
แล้วคุณยายพอจะบอกได้ไหมครับว่าแหล่งที่มาของพวงมาลัยที่คุณยายรับมานี่อยู่ที่ไหนครับ
จากบ้านทุ่งนาเราค่ะ
อ๋อครับ ครับ หลังจากที่เราสอบถามคุณยายเจ้าของแผงดอกไม้นะครับ เราก็ทราบว่าแหล่งที่มาของพวงมาลัยนะครับ อยู่ที่บ้านทุ่งนาแล้วครับ เราจะติดตามไปดูนะครับ วิธีการของเขาทำอย่างไรครับ
ไปดูเลยครับ
ครับผม ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านทุ่งนาเราแล้วครับ เราจะไปติดตามมันนะครับว่าบ้านหลังไหนนะครับ ที่เขาทำพวงมาลัยครับ ไปครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อน
หลังจากที่พวกเราไปสอบถามชาวบ้านแล้วนะครับ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้แหละครับ ซึ่งมีดอกมะลิอยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของบ้านกันนะครับ ว่าเขาได้ร้อยพวงมาลัยหรือเปล่า
ครับไปกันครับ
สุดขอบฟ้า
นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแม่นานะครับ ซึ่งบ้านแม่นานี่ทำพวงมาลัยขายนะครับ เราจะไปดูการขั้นตอนการทำพวงมาลัยนะว่าคุณแม่มีวิธีการขั้นตอนทำพวงมาลัยยังไงครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับ
จ้ะ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณแม่นางแล้วนะเราจะมาดูขั้นตอนการทำพวงมาลัยนะครับคุณแม่ครับ วิธีการทำพวงมาลัยนี่ขั้นตอนแรกทำยังไงบ้างครับ
ใส่ดอกรักบ่
ตอนแรกนะครับร้อย ดาวเรือง แล้วสำหรับเม็ดโฟมแล้วครับคุณแม่ครับ
ใส่อันนี้เราใส่แทนดอกรักลูกดอกรักบ่มีเราต้องใส่ตัวนี้แทน ได้
คุณแม่บอกว่าเนื่องจากดอกรักหายากนะจึงต้องใช้เม็ดโฟมแทนนะครับ แล้วคุณแม่ร้อยนี่เป็นพวงมาลัยสำหรับอะไรครับ
อันนี้ไหว้พระลูกสำหรับมาลัยไหว้พระจ้ะไหว้พระก็ได้สำหรับเขาเจ้าไปบนอิหยังต่างๆจั่งซี้เขาเจ้าไปใช้งานได้
สำหรับไหว้พระนะครับ ครับผม
มันเป็นสิริมงคลมันมีหลายแบบ
แล้วทำไมถึงต้องเน้นเป็นดอกดาวเรืองตรงนี้
ดอกดาวเรืองมันมีความหมายได้หลายอย่างลูก
ครับผม
เป็นสิริมงคลสำหรับเขาเจ้าเวลาเขาเจ้าไปไหว้พระแล้วก็มันก็สีสันมันสวยงาม มันจะดีกว่าดอกแนวอื่น
ต้องใช้ริบบิ้นเป็นส่วนประกอบด้วยนะ เป็นดอกมะลิที่คุณแม่ปลูกเองนะฮะ
กลิ่นหอมสดชื่นไหม
กลิ่นหอมมากเลยนะ แบบเกษตรอินทรีย์นะ
ไม่ได้ใส่ยาลูกไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่
แม่ว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะแต่ไม่ได้ใส่สารเคมีนะ ครับคุณแม่กำลัง ร้อยใกล้เสร็จแล้วครับ
มาได้ไหว้พระเสร็จแล้ว
ครับไม่ถึง5 นาทีนะครับแม่ได้พวงมาลัยสำหรับไหว้พระแล้วนะครับ ครับผมนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูการ ร้อยพวงมาลัยคล้องคอนะครับ ร้อยพวงมาลัยคล้องคอนี่ยากกับ ไหว้พระไหมครับคุณแม่ครับ
อันตัวนี้จะยากกว่าลูกเพราะว่าเมืองแล้วคล้ายๆคือมันง่ายแต่มันสิเฮ็ดยากกว่าตัวนี้แล้วดอกไม้ก็จะเปลียงกว่ากันอีกเห็นนะ
อ๋อ ครับ การร้อยพวงมาลัยคล้องคอนะครับ ดูวิธีการแล้วเหมือนจะง่ายนะครับแต่ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องใช้ดอกมะลิเยอะจำนวนมากนะ
ต่อกันเป็นต่อดอกต่อกันเป็นต่อดอกเป็นลักษณะนี้
คุณแม่ว่าใช้วิธีการเรียงแบบต่อดอกนะฮะ นะครับนี่ก็คือพวงมาลัยคล้องคอนะครับคุณแม่ใช้เวลาร้อยไม่ถึง5 นาทีนะครับก็เสร็จนะครับสวยงามมากนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะไปดูการร้อยพวงมาลัยข้อมือครับหรือพวงมาลัยคล้องพระกรครับว่ามีการขั้นตอนทำไงไปดูกันครับ ครับคุณแม่ครับพวงมาลัยคล้องข้อมือกับ พวงมาลัยแบบอื่นมันยากหรือง่ายกว่ากัน
มันจะยากคนละแบบลูกตัวนี้จะเปียงไปอีกแบบหนึ่งถ้าสมมุติว่า การเฮ็ดลวดลายใส่อีกมันก็จะเปียงไปอีกแบบหนึ่งแต่นี่แม่สิห้อยแบบ
ครับ
เอาคือบ่เฮ็ดใส่ลายใส่แต่ดอกมะลิล้วนๆเลยเราใส่ดอกรักรองซะแล้วใส่ตัวนี้ ใส่จั่งซี้
ครับ แสดงว่าพวงมาลัย ที่ คล้องข้อมือนะครับต้องใช้ความปราณีตกว่าพวงมาลัยแบบอื่นนะฮะ
จ้ะมันจะเปียงดอกไม้นำ
ต้องใช้ระยะเวลาในการทำพอสมควรนะครับ
ก็ จ้ะก็บ่โดนลูกแต่ว่ามันหั้งเปียงดอกไม้นำแหน่
พวงหนึ่งนี่ต่อกี่นาทีครับแม่
ก็บ่ถึงนาทีดอกแม่เพราะว่า
อ๋อครับ
จ้ะมันจะอยู่กับคนที่เราห้อยนั่นแหน่แล้ว
คุณแม่ชำนาญครับร้อยไม่ถึง1 นาทีฮะ อันนี้คือส่วนที่2นะในการร้อย
อันนี้เขาเรียกอุบะลูกอุบะสำหรับห้อยตัวล่าง
เรียกว่าอะไรนะ
อุบะ
อุบา
จ้ะ สำหรับใส่ตัวล่างเนี่ย อ้าวเสร็จแล้วจ้า
ก็เสร็จแล้วนะครับพวงมาลัยคล้องข้อมือหรือคล้องพระกรนะครับสรุปนะครับพวงมาลัยที่เราติดตามกันนะครับ ก็มีอยู่3แบบนะครับแบบที่1นะครับสำหรับไหว้พระนะฮะ นะครับ จะมีลักษณะเรียบง่ายนะฮะ แล้วแบบที่2นะครับ เป็นพวงมาลัยคล้องพระกรนะครับสำหรับคล้องข้อมือบุคคลสำคัญ หรือว่าใช้เทศกาลวันพ่อวันแม่นะเพื่อสื่อถึงความรักครับ แล้วก็ แบบที่3นะครับเป็นพวงมาลัยคล้องคอนะครับสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์หรืองานประเพณีอื่นๆนะครับสำหรับพวงมาลัยที่คุณแม่ลอยนะครับ คุณแม่บอกว่าพรุ่งนี้เช้าครับคุณแม่จะต้องไปส่งพวงมาลัยนะครับ เราจะไปติดตามดูนะครับว่าการเดินทางของพวงมาลัยนี้จะไปที่ไหนบ้างครับ ไปติดตามกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณเวลา6 โมงเช้านะหลังจากเมื่อวานนะครับที่เราไปดูวิธีการทำ พวงมาลัยมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะตามคุณแม่นางไปนะครับว่าพวงมาลัยที่คุณแม่ทำแล้วจะไปที่ไหนบ้างครับ นี่คือรถที่คุณแม่เตรียมจะไปส่งพวงมาลัยนะ ก็ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มี ดอกไม้ครับ ชุดดอกไม้นะครับ เตรียมที่จะเพื่อขายโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ คงต้องไปติดตามครับว่าจะไปที่ไหนต่อไปนะครับ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่
ตอนนี้นะครับคุณแม่ก็ มาส่งดอกไม้ลูกค้ารายแรกนะครับ
ทำยังไงฉันจึงจะรู้ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอก
นะครับหลังจากที่เราติดตามคุณแม่
หรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
มานะจากที่การส่งดอกไม้นะครับ เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ
ไปสู่ขอบฟ้า
ที่แผงดอกไม้แผงนี้นะ
ไกล
ก็เป็นจุดสุดท้ายที่คุณแม่นำดอกไม้มาส่งนะครับ เราก็จะรออยู่ดูนะว่า คนที่เขามาซื้อดอกไม้เขาซื้อกันไปทำอะไรกัน อะไรไปทำอะไรครับ
ไปไหว้พระครับ
เอาไปถวายพระไหว้พระค่ะ
ไหว้พระอย่างเดียวเลย
พระครับ
ไหว้พระ
ครับ
เอาไปทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
ไม่ครับไหว้พระวันพระอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับหลังจากที่เรารอดูคนที่มาซื้อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปว่า คนไทยในปัจจุบันซื้อดอกไม้กับพวงมาลัยไปไหว้พระครับไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับ
นั้นฉันก็ได้เจอคำ
หลังจากที่เราได้ติดตามดูวิธีการผลิตพวงมาลัยนะครับทำให้เราได้รู้ว่าคนไทยยังมีความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่านานแค่ไหน คนไทยยังสืบทอดพฤติกรรมอย่างนี้ตลอดมา และความเชื่อเหล่านี้ยังคงอยู่กับคนไทยตลอดไป
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล